สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่อง สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ไปพบกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ตัวชี้วัดนี้เปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ให้นักเรียนสามารถรวบรวมข้อมูลที่ทราบได้ เปรียบเทียบลักษณะของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตว่ามีพัฒนาการอย่างไร ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต หนึ่ง คือ สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโตไม่ว่าจะคน สัตว์ และพืช จะมีการเจริญเติบโต และหยุดการเจริญเติบโต เมื่อโตเต็มวัย ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต สอง คือ สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ร่างกายของคนและสัตว์จะขับของเสียออกมาในรูปของเหงื่อ ปัสสาวะและอุจจาระ ส่วนพืชจะขับออกมาในรูปของใบ เช่น การคายน้ำ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต สาม คือ สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศหายใจ คนและสัตว์ต่างๆ หายใจเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนพืชหายใจเพื่อนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาสร้างอาหาร ถ้าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่มีอากาศหายใจก็จะตาย ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต สี่ คือ สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต เช่น ไก่จะส่งเสียงร้อง หรือบินหนีสิ่งเร้าที่มากระตุ้นทำให้เกิดการตกใจ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต ห้า คือ สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ เพื่อสร้างพลังงานและการเจริญเติบโตของร่างกาย ถ้าร่างกายคนและสัตว์ได้รับอาหารและน้ำไม่เพียงพอ และถ้าต้นพืชได้รับน้ำและธาตุอาหารไม่เพียงพอ ก็อาจจะทำให้ไม่เจริญเติบโตและตายได้ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต หก คือ สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ เพื่อออกลูกเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน และเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ไม่ให้สูญพันธุ์นั่นเองค่ะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต เจ็ด คือ สิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะเป็นคนและสัตว์ สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ ส่วนพืชก็จะมีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และสังเกตได้ค่อนข้างยาก หลังจากที่เรียนรู้เนื้อหากันแล้ว เราไปดูวิดีโอในการสรุปลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตกันดีกว่าค่ะ สรุปลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตคือ มีการเจริญเติบโต มีการขับถ่ายของเสีย หายใจได้ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ต้องการอาหารและน้ำ มีการสืบพันธุ์พืช สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้ ลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตคือ ไม่มีการเจริญเติบโต ไม่มีการหายใจ ไม่ได้ต้องการอาหารและน้ำ ไม่มีการขับถ่ายของเสีย ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่มีการสืบพันธุ์ และไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้เอง ท้ายนี้ขอขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนจนจบบทนะคะ ไว้พบกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ